ไม่ lay back มันก็จะหน่วงกันแบบสวยงามมีการปล่อยลมที่แบบว่าถูกต้อง แล้วก็ mood ก็ได้เลย
ชอบ
<laughs> ขอเชิญ
ป๋าอยากคล้องมาลัยให้หนูเหลือเกิน
ชอบชอบเยี่ยม
ขอเชิญคุณครู Voice เลยค่ะ
เลิศมาก มีโน้ตแฟลตนิดหน่อยสองตัว
สามที่แค่นั้นสามที่ค่ะ
สามที่โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงดีมากค่ะ
ชอบมาก
เอาหมดแล้วเหรอพูดแค่นี้เหรอ
ครูอาร์ตค่ะ
จริงเหรอเอาครูกลุ่มนั้นเลยครูกลุ่มผู้หญิงครับครูกลุ่มชะนี
ท่านี้
ถ้าปวดอก
ลิ้นปี่ลิ้นปี่
ค่ะ
มันตลอดเวลาแล้วก็ท่านี้ปล่อยไปนิดนึง
เยอะไป
เยอะไปแต่ก็
แต่ถ้ารู้สึกแล้วมันอยากทำก็โอเคแต่อันนี้รู้สึกว่ากลัวมันจะน้อยก็เลย
สำคัญมากท่านี้ ไหลเหลี่ยมมากเลย
หนูกลัวหนีบ
ไม่หนีบหนูแค่นี้พออย่างนี้พออย่าทำให้รู้สึกว่าร้องแล้วเจ็บลิ้นปี่ นึกออกไหม พอร้องเพราะคนดูตกใจคนเดียวมีสัก
แต่จริงๆก็ดีจริงๆก็ดีแล้วนะอาจจะลดนิดหน่อยลดนิดหน่อย เพราะว่าไออาจจะกลัวว่ามันจะน้อยเพราะว่าเมื่อวานโดนบอกเอ๊ะมันนิ่งไปอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าก็คือดีแล้วแหละแต่แค่ลด ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากทำก็ไม่ต้องทำ
ค่ะ
ก็สำหรับพี่ว่ามันก็พอดีสำหรับเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกที่ส่งมามันก็ได้อะไม่ได้แบบว่า ทรมานอะไรมากมายแต่ว่ามันฟังแล้วมันไพเราะมันมีเสน่ห์แววตาความรู้สึกที่ส่งมาได้รับรู้สึกจริงๆของพี่ติ๊กอย่างเดียวเหมือนกันนอกจากของคุณติวตรงนี้แล้วคือ ของไอซ์จะยืนพักขาข้างเดียวอะค่ะอย่างเงี้ยเหมือนนางแบบอะคือทิ้งสะโพกมาอย่างเงี้ยตลอดเลยลูกก็อาจจะยืนตรงๆให้มีสง่าหรือถ้าจะพักคือแบบก็อย่าพักนาน <laughs> เนาะให้มันแบบเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยค่ะนอกนั้นดีชอบ
ดูละเด็กน้องอ่านกลับมาพนมมือรอ
ป๋าอยากคล้องมาลัยให้เหลือเกินเนอะ ชอบก็เนี่ยแหละลูกกรุงมาแล้วล่ะใช่ถูกทางเป๊ะนิดเดียวคือว่า อย่าเพิ่งเศร้ามันตั้งแต่แรกเลยมันเหมือนพีคมาก่อนพีคมาแล้วอะไรเงี้ยประโยคแรกมันคือแบบมันเหมือนแค่พูดว่า ชาตินี้จะไม่รักใครแล้วล่ะ ก่อน แล้วค่อยย้อนไปว่าอ่ะทำไมล่ะแล้วมันค่อยเฉลยแบบโหกรวดน้ำคว่ำขันนี่คือแบบ ตายก็ไม่เผาผีจะไม่ไปยุ่งไม่ไปเจอไม่คิดถึงไม่อะไรแล้วเนี่ยค่อยมา แล้วมันค่อยมารู้เองอ่ะคนคือเรื่องจะมาค่อยรู้เองว่าหนูเศร้ามากเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดเปิดมามันพีคไปแล้วอ่ะมันจะแบบ มันจะ สุดไปแล้วอ่ะเปิดไพ่หมดมือมาตั้งแต่เกมแรกเนี่ยมันไม่มีรอลุ้นว่าเอ้ยมันเป็นอะไรล่ะมันมีอะไรมาอะไรเงี้ยถ้ามีตรงเนี้ยมิติในอารมณ์ของเพลงนี้มันจะ เยอะขึ้นสวยขึ้นชัดขึ้นแค่นั้นเองใช่ไหมตอนแรกร้องคำว่า โอเคสาบแล้วไม่ขอรักใครฝ่ายปลอมมันก็เหมือนชาตินี้ไม่รักใครละคนก็จะแบบอ้าวทำไมล่ะจ๊ะแล้วค่อยเล่า ว่ามันเศร้าเพราะอะไรเสียใจยังไงคนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักเผื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร อะไรเงี้ยค่อยมาค่อยมาค่อยมาตอนแรกมันออกมา จุดเดียวเลยนะคือมันออกมาแล้วมัน เศร้าไปแล้วมันเหมือนคนมา เฮ้ยอะไรมึง อะไรเฮ้ย แล้วค่อยเล่าอกหักเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ย หนูอย่าเพิ่งเปิดสุดมาแค่นั้นเองนอกนั้นชอบแล้วที่เหลือก็คือแค่จุดตรงที่ร้องนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแกะได้หมดอยู่แล้ว ชอบ
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันถูกหลายอย่างคือบอลมันถูกอย่างหนึ่งอย่างอื่นๆมันจะถูกตามมาหนึ่งวางเสียงร้องก็ถูกแล้ว อารมณ์ก็ยังถูกอีก อย่างเนี้ยมันรู้ว่าประโยคไหนที่เป็นประโยคเด็ดอะคือถ้าผิดประโยคมันก็ไม่ได้อะเหมือนเพลงเสน่หาเลยมันก็เหมือนกัน อย่างเงี้ยประโยคเด็ดคือกรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว มันคือประโยคที่ทุกคนได้ยินจากอีเพลงเนี้ยบ่อยเพราะฉะนั้นมันต้องได้ หรือแม้ว่า คำแรกที่หนูว่าสาบแล้วไม่ขอใช่ไหมมันก็จะเป็นคนที่เป็นประโยคเด็ดที่เขาได้ยินกันมาอยู่อะเพราะฉะนั้นถ้าทำตรงเนี้ยไม่ได้ถึงอารมณ์ มันก็จะทำให้คนดูรู้สึกว่า มันไม่ใช่เพลงที่ฉันคุ้นเคยเลย แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าใช่แล้วก็ อย่าให้ดีเฉพาะตอนซ้อมนะจ๊ะน้องสาว
ใช่ค่ะ
เพราะน้องสาวเนี่ยเป็นสิงห์สนามซ้อม
ขอร้องเลยอันนี้คือขอร้องเลย
น้องสาวเป็นหมูสนามจริงสิงห์สนามซ้อม
ไอที่เป็นอันดับหนึ่งเหรียญทองของ
สนามซ้อมเนี่ยนะ น้องร้องทีไรนะ น้องก็ตรงเป๊ะ พอน้องขึ้นบนเวทีปั๊บตัวแรกปั๊บก็กระดกขึ้นไปจากคีย์ที่มันมาเลยอ่ะ
ก็ตกเก้าอี้
คุณครูก็จะนั่งนะเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเหรอ
นี้ใส่ชุดสวยซะด้วย
ประจักษ์พูดเรื่องนี้เรื่องโน้ตใช่ไหมครูขออย่างเดียวเวลาหนูขึ้นไปบนเวที
ร้องเท่านี้
ช่องหนูเปลี่ยนทุกครั้ง
อย่าเปลี่ยน
ช่องหนูจะกลายเป็น mouth tone ที่แหลมแล้วคมมาก แล้วหอลิ้มจะมาทุกครั้งครูไม่รู้ว่าทำไม เรื่องนี้หนูต้องระวังนะลูก คือที่สุดครูขอถ้าอย่างนี้เนี่ย perfect
เอาแบบนี้
เอาแบบนี้
ขอให้จำคำว่าสาบแล้วคำเดียวก่อน คือถ้าสาบผิดเนี่ย ถ้ามึงสาบผิดเนี่ยถูกสาบทั้งเพลงเลย
สาบผิด
ถ้าสาบผิดเนี่ยถูกสาบทั้งเพลง คือต้องสาบแล้วไม่ขอรักใครแบบมองที่ถูกต้อง แล้วก็ มายังไงไปอย่างนั้นอย่าไปรู้สึกว่าความฮึกเหิมมันมาอะไรไม่ได้ เพราะว่ายิ่งฮึกเท่าไหร่โน้ตมันก็จะผิดไปขึ้นไปบางทีร้องมาถูกแล้วเอาพอเขาขึ้นโน้ตตัวที่สูงกว่านี้อีกหน่อยแพลดขึ้นไปอีกหน่อยตายแล้วอีกคนเล่น เลิกลักเลิกลักกันไปหมดต้องระวังเพราะจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นทางที่ถูกของหนูภาวนาขอให้หนูได้รับคำชมจาก commentator เพื่อลบล้างความอับอายอัปยศทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมาใน week ต่างๆจะไม่อัปยศได้ไงอ่ะร้องอยู่สรุปหนูจำเนื้อไม่ได้หรือหนูไม่ร้องจ้ะอะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายหนูต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้ นะแล้วก็ทุกคนเด็กๆฟังกัน จริงๆแล้วเพลงพวกนี้อย่างที่คุณครูว่าถูกต้องคือถ้ามันไม่วอร์มเสียงนะจะร้องไม่ได้เพราะว่าดูเหมือนเป็นเพลงร้องง่ายแต่เสียงที่ใช้ยากกว่าเพลงปกติ
ใช่
เพราะเสียงมันจะมีความละมุนละไมกลมกล่อมและไม่ได้เบาๆละมุนละไมกลมกล่อมจริงแต่มีเสียงมีปุ้งออกมาแล้วแถมแต่ละเพลงอ่ะไม่ใช่ range แบบแคบๆเลยนะ range แบบประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลยตัว สูงๆกว้างๆยาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ต้องระวังหน่อยต้อง warm ก่อนขึ้นเนี่ยต้อง warm เสียงตรงข้างหลังที่เรานั่งอยู่แล้วก็อย่าคุยกันมากนะอย่ากินกันมากนะกินเข้าไปเยอะกระเพาะก็ไม่เหลือช่องว่างให้ลมอยู่เข้าใจไหม